เฮ้ยแก้วกาแฟหมดแล้วเหรอ
ลองดูในอ่างสิ
แทบจะเป็นฟอสซิลอยู่แล้วนะเนี่ย เฮ้ยชามก็ไม่เหลือเลยเหรอ
ทั้งจานและช้อนส้อมด้วย
จะเอาอะไรใส่กาแฟล่ะ
นี่ไง
นี่ไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะ
ไม่เป็นไรกินไปก็ไม่ถึงตายหรอก
ฉันหมายถึงห้องครัวคุณน่ะ
ห้องครัวเราน่ะเหรอ
ไม่ของคุณต่างหากล่ะฉันอยู่ที่นี่แค่สิบวันเอง
แค่เก้าวันสิบสองชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนับอย่างละเอียดนะนะ
ฉันจะบอกว่านี่เรื่องใหญ่
นี่น่ะมันเป็นการกระตุ้นความคิด ลินคอล์นไอน์สไตน์ฟรอยด์อัจฉริยะทุกคนที่ได้แรงบันดาลใจจากปัญหาที่อยู่รอบตัว
โอ้ไม่เอานะ
ถ้าแอนดรูว์เฟลมิงไม่ขี้เกียจล้างจานเพาะเชื้อโลกนี้ก็คงจะไม่มียารักษาคนหรอก
ก็ถ้ามีแล้วคุณเพาะในตู้เย็นอีกทำไมกันล่ะ
ตอนนี้เหลือแค่เก้าวันสิบสองชั่วโมงสี่สิบหกนาทีแล้วนะ
บอกเลยว่าไม่เห็นมีชื่อเธอเลย
เธอเอาอันอื่นมาใส่แทนฉันมาฉันรู้หรอกนะ
เลิกบ่นเรื่องโยเกิร์ตหายแล้วก็รีบจัดการผ้าในถังให้มันเท่ากันเถอะนะ
ฉันไม่ได้ทำสักหน่อยนี่น่าจะเป็นกะที่แล้วน่ะพวกนายขี้เกียจชะมัดญาติเลย
ผู้เสียชีวิตคือเทอร์รี่พาเซลผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมแห่งนี้เธอทำงานจนดึกเกือบทุกคืน ที่ที่พบเห็นเธอครั้งสุดท้าย ดูเหมือนเธอเสียชีวิตจากบาดแผลที่ศีรษะ จากนั้นก็ถูกจับยัดลงไปในเครื่องซักผ้าเพื่อทำลายหลักฐานซะ
เครื่องซักผ้าทำให้ระบุเวลาเสียชีวิตยาก ที่เดาได้ดีที่สุดก็คือช่วงสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน
เครื่องพังไปแล้วไม่มีลายนิ้วมือยกเว้นของแม่บ้านที่มาพบเธอและไม่มีพยานด้วย
แล้วนี่ล่ะ
ปากกาหมึกซึมถูกพบในเครื่องซักผ้าพร้อมกับศพและกระดาษ อาจจะเป็นของผู้ตายหรือว่าฆาตกรก็ได้ บอกไม่ได้หรอก ไม่มีลายนิ้วมือ
หักครึ่ง แต่ก็ไม่เห็นหมึกเปื้อนล่างของคุณนายพาเซลรวมไปถึงกระดาษในเครื่องซักผ้าด้วย
เท่าที่ดูผมก็ว่าเอ่อไม่มีนะ
อืม ไม่เห็นมีกล้องวงจรปิดตรงทางเดินในอาคารหรือว่าประตูทางออกที่ใช้ได้เลยไฟที่ปุ่มก็เปิดไม่ติดด้วย
ใช่ฝ่ายซ่อมบำรุงบอกว่ามันใช้ไม่ได้หลายเดือนแล้วพวกเขาซ่อมเท่าไหร่ก็ยังเสียอยู่ดีนั่นแหละ
ซึ่งก็แปลว่าผู้โจมตีเข้าออกได้โดยที่ไม่กลัวใครเห็นถ้าอย่างนั้นก็คงจะคุ้นเคยกับที่นี่ดี และจาก รอยลากตรงนี้มีสีน้ำตาลแดงจากส้นสูงของผู้เสียชีวิตเหมือนกับที่เราเห็นตรงทางเดินนั่นก็แปลว่า เธอถูกลากมาที่นี่คุณบอกว่าเป็นออฟฟิศเหรอ
ดูเหมือนการทะเลาะวิวาทจะเริ่มขึ้นตรงนี้นะ
มันไม่เหมือนการโจรกรรมไม่มีการรื้อค้นลิ้นชักหรือว่าเปิดตู้ทิ้งเอาไว้เลย
พนักงานทุกคนที่เราคุยด้วยบอกว่าคุณนายพาเซลเป็นหัวหน้าที่ดีมากทุกคนรักเธอ
อืมทุกคนรีบออกตัวจะได้ไม่ต้องถูกสงสัยไง
แล้วก็มีแต่รางวัลแล้วก็เกียรติบัตรชื่นชมจิตอันเป็นกุศลของเธอนะ
ไม่มีใครอยากจะประจานเรื่องไม่ดีอยู่แล้วไม่หรอกนะ คุณนายพาเซลเน่ะ อยากจะถูกมองว่าเป็นคนที่น่าคบหา อยากจะให้คนอื่นมองว่าเธอเป็นคนเห็นแก่ผู้อื่นและให้คนยอมรับครอบครัวของเธอ
นั่นเป็นการเดาสุ่มของคุณหลายต่อหลายครั้งที่ผมเจอหญิงสาวถูกฆ่าซึ่งมีรอยแหวนแต่งงานที่นิ้วเป็นฝีมือสามีไปคุยกับคุณพาเซลดีกว่าดูว่าเมื่อคืนนี้เขาอยู่ไหน
นอกเมือง สภาพแวดล้อมดีเวอร์เซอร์ไพรส์จังเลยทำไมคุณไม่ให้ผมมาอยู่ที่นี่เพื่อเลิกยาซะเลยล่ะ
ประชดเข้าไปนี่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ดีแล้วก็เป็นผลดีต่อการบำบัดด้วย
หลังจากที่คุณบ่นเรื่องครัวเมื่อคืนนี้ผมก็เลยคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ผมน่ะเก่งด้านการฟื้นฟูซึ่งบอกได้เลยว่าคุณแค่เห็นพัฒนาการของผมคุณก็เลยเกิดรำคาญที่ผมทำได้ดีมากอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ฉันพอใจกับความสำเร็จของคุณซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นความสำเร็จของฉัน
ความสำเร็จต่องานที่คุณไม่ได้รักแต่ว่างานผมมันทำให้คุณตื่นเต้น
ฉันไม่เคยปฏิเสธว่าสิ่งที่คุณทำมันน่าสนใจนะ
ผมตัดสินใจแล้วการเรียนรู้หลังจากที่คุณไปจากชีวิตผม ทำรายงานผลรายสัปดาห์คุณจะได้แวะมาแจมบ้างเพื่อแลกกับงานบ้านเล็กๆน้อยๆไง
ผม
หืม
มานี่หน่อยพวกเขามากับเรา
ได้
ผมก็ไม่รู้นะทุกคนรักเทอรี่ ลูกสาวที่น่าสงสารของผมไม่มีใครรู้เลยว่าใครอยากจะทำร้ายเธอ
คุณพอเซลขอถามหน่อยนะครับคุณกับภรรยาเป็นไงบ้างล่ะ
คุณถามเพราะคิดว่าผมทำเหรอ
ไม่ไม่เราแค่ต้องการภาพรวมอะ
ผมรักภรรยา ทุกอย่างไปได้ด้วยดีมาตลอด
ระยะหลังเนี่ยคุณนอนบนโซฟาใช่ไหม มีรอยบุ๋มทั่วทั้งตัวไม่ใช่แค่ตรงกลางนั่นแปลว่าเป็นคนที่สูงและหนักพอประมาณคุณนอนตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม
ผมเป็นโรคนอนไม่หลับก็เลยนอนดูทีวีตรงนี้จะได้ไม่กวนเทอรี่
ฟังดูใจกว้างดีนะแต่ ผมว่าไม่ใช่ ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ของใช้ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำรวมนั่นแปลว่าภรรยาคุณไล่คุณออกมานอนข้างนอกนานแล้วใช่ไหม
ไม่อะ
ความกดดันในชีวิตคู่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คงจะเป็นเพราะว่าคุณว่างงานละสิใช่ไหม
เออเดี๋ยวขอโทษนะทำไมคุณเออ
มีตัวหนังเอ่อ เมื่อวานวันจันทร์รอบบ่ายอย่างนั้นเหรอหืม แล้วที่เครื่องปริ้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยประวัติของคุณ คุณเอาไว้ใช้สมัครงานหรือไง
พ่อคะ ไหวหรือเปล่า
เออคารี่จ๊ะเดี๋ยวน้ำมาให้แขกหน่อยปะ
ค่ะ
ฉันไปช่วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับเรามีปัญหากันเพราะว่าผมตกงานจากที่ปรึกษาด้านการเงิน เมื่อคืนนี้ผมไปอยู่ที่ Pink Slip Mixer กับคนว่างงานอื่นๆ
ใบตอบรับจากจอร์จทาวน์และมิชิแกน ยินดีด้วยนะแม่เธอคงดีใจมากนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ดูเหมือนเธอเล่นฟุตบอลแบบจริงจังมากเลยนะ
โค้ชที่มิชิแกนสัญญาว่าหนูจะต้องรุ่งแน่แต่แม่กลับติดใจเรื่องจอร์จกาวอะค่ะขอโทษนะคะ <laughs> ขอโทษ
เฮ้
หนูได้แต่บอกตัวเองว่าเดี๋ยวเรื่องร้ายๆก็จะผ่านไปต้องผ่านไปให้ได้ ผ่านไปให้ได้เลย
เธอต้องผ่านไปได้ มีชีวิตอยู่ไปวันๆฉันรู้จักหลายคนที่ศูนย์บำบัด
ค่ะ เอิม เมื่อสองปีก่อน หนูเจ็บเข่า เลย เริ่มทานยาแก้ปวด เพื่อให้ลงแข่งได้ แต่ปลายฤดูกาลหนูกินหนักขึ้นเพื่อให้ได้ลงแข่ง แม่คือคนที่ช่วยให้หนูเลิกได้ค่ะ
งั้นฉันจะให้เบอร์ไว้นะ ถ้าอยากคุยก็โทรหาฉันได้เลย
เสียเวลาเปล่า
อะไรนะ
การมาที่นี่ไง เขามั่นใจมากในหลักฐานที่มีอยู่ และเขาไม่มีความเป็นฆาตกรเลย นอกจากแบล
อยากรู้เรื่องผู้ตายเหรอ ถามเธอสิ
หืม
สวัสดี
คิดว่าจะได้ข้อมูลเหรอ
เธอเล็มต้นไม้หน้าหนาวทั้งที่ควรทำตอนเดือนมิถุนา และสิ่งเดียวที่คุ้มค่าต่อการเหนื่อยก็คือเพื่อสอดรู้สอดเห็น
เฮอรี่เป็นผู้หญิงสวย หลายคนคิดแบบนั้น โดยเฉพาะผู้ชาย
มีใครที่คุณอยากจะพูดถึงเป็นพิเศษบ้างไหม
โอ้ยฉันไม่อยากยุ่งเรื่องคนอื่นหรอก
อย่างนั้นเหรอครับ
ฉันคิดว่าเทอรี่มีชู้ ผู้ชายหล่อมากคนหนึ่งชอบแวะมาบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่โอลิเวอร์ไม่อยู่ก่อนที่เขาจะตกงานน่ะ
บอกลักษณะเขาได้ไหม
ยิ่งกว่าบอกได้ซะอีก ชีล่าเพื่อนฉันอยู่ที่ออกฟอร์ด ไม่ยอมเชื่อตอนที่ฉันบอกว่าเซนเทอรี่พาผู้ชายมาที่บ้าน ฉันได้ถ่ายรูปเป็นหลักฐาน
อืม
หล่อใช่ไหมล่ะ หล่อเวอร์
ป้ายทะเบียนรถของเขาน่าสนใจดีนะ
ผมขอโทษนะครับ เออผมผมตกใจเนะ เทอรี่เป็นคนที่น่าทึ่งมาก เออเธออาสาจะมาที่นี่ตั้งแต่แรก เชิญครับ ในตอนนั้นเพราะเธอมาช่วย องค์กรเราหาเงินได้มากมาย และคัดค้านบริษัททำเหมืองมูลค่าร้อยล้านได้ เธอกระตือรือร้นกับงานของเรามากกว่าคนอื่นนะครับ
เธอกระตือรือร้นแค่เรื่องนั้นเหรอ
เออผมไม่เข้าใจว่าคุณพูดเรื่องอะไร
แล้วเรื่องการนอกใจล่ะคุณกับเทอรี่มีอะไรเกินเลยไหม
คุณคงหมายถึงการพูดคุยใช่ไหม
ผมหมายถึงเรื่องนอกใจเน่ะเป็นการใช้ส่วนหนึ่งกับอีก
เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อตัดสินคุณนะคะ
คุณอย่าเพิ่งขัดสิผมแค่จะถามว่า ช่วงที่คุณอยู่กับคุณนายพาเซลมีอะไรลึกซึ้งกันบ้างไหม
ไม่ ไม่เลยครับ ดูเหมือนเพื่อนบ้านจะไม่คิดแบบนั้นนะครับ เธอบอกว่าคุณชอบไปหาเธอเวลาสามีเธอไม่อยู่นะครับ ตอนเขาอยู่ผมก็ไปนะครับ โอลิเวอร์เป็นเพื่อนที่ผมรู้จักมานานพอๆกับเทอรี่ คุณบอกได้ไหมว่าอยู่ที่ไหนตอนสามทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ เพื่อนผมมาทานมื้อเย็นด้วย ทำไมล่ะ แล้วแค่อยากจะโทรไปฟังคำยืนยัน ขอเบอร์ด้วยนะครับ ตกลง ผมไม่สนหรอกว่าคุณคิดอะไร แต่คุณคิดผิดเรื่องเทอรี่พาเซล เธอเสียสละให้กับครอบครัว พอๆกับมูลนิธิ เธอเป็นคนดีที่สุดที่ผมเคยได้รู้จักนะ ไม่ต้องสงสัยเลย
สงสัยอีกคนหนึ่งและหลักฐานที่อยู่
คุณโกรธที่เขาและก็สามีพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้ฆ่าเธอ อย่างนั้นใช่ไหม
ผมโกรธที่ไม่มีผู้ต้องหา อย่างน้อยก็ในตอนนี้ ผมชอบเหมือนกันนะ บ้าจริงเลย
เขาช่วยทำการกุศลเพื่อรื้อถอนเหมืองอะ
จอห์นเวนเกอร์ซี่ให้เวลากับการกุศลหลายแห่งเขาเลยกลายเป็นคนดีด้วยอ่ะ
ผู้กองโทรมาเขาบอกว่าคุยกับหัวหน้าทีมรปภที่โรงแรมของเทอรี่แล้ว เขาบอกว่าที่นั่นมีปัญหาเรื่องการค้าประเวณี แขกบางคนร้องเรียนบาร์ของโรงแรม เทอรี่จัดการผู้หญิงพวกนั้น และไม่กี่สัปดาห์ต่อมาก็ได้รับโทรศัพท์ข่มขู่นะ
อาจมาจากพวกก็ได้
ใช่ ผมจะไปคุยกับรองประธานว่าใครดูแลหญิงบริการในโรงแรมหรูนี้ไปด้วยมะ
ขอบคุณที่ชวนนะแต่ผมกับคุณวสันต์มีเรื่องที่ ต้องทำน่ะ
ได้
เรื่องเหรอ
ทำไมจะต้องไปหารองประธานล่ะในเมื่อเราไปที่แหล่งปัญหาโดยตรงได้ ถามหน่อยเถอะคุณเคยล่อซื้อบริการบ้างไหม
เธอคนนี้เหรอ
เห็นได้ชัดเลยว่าแค่รักสนุก เป็นเพื่อนคุยกับคนระดับสูงเท่านั้นน่ะ จำคำผมไว้เลยนะไม่มีใครที่จะมองคุณเป็นนักสืบหรอกหากว่าคุณไม่เจอหญิงบริการภายในเวลา ยี่สิบ นาที
ประเด็นคืออะไรอ่ะ
ก็อย่างที่นักสืบเบลบอกนั่นแหละถ้าหากว่าเธอรีบพาเทลปะทะคารมกับผู้หญิงพวกนั้นจนทำให้เธอต้องตายใครจะเติมช่องว่างได้ดีไปกว่าพวกเธอล่ะจริงไหม
เทอรี่ห้ามไม่ให้พวกเธอเข้ามาที่นี่น่ะ คุณรู้ได้ไงว่าผู้หญิงคนไหน ทำงานอย่างว่า
แมวไม่อยู่หนูร่าเริง ในคดีนี้แมวถูกเก็บไปแล้วและหนูคือหญิงบริการ
เข้าใจละ แค่การล่าหนูของคุณมันแบ่งแยกทางเพศ
ไม่สักหน่อย มนุษยวิทยาอาชีพที่เราตามหานี้น่าดึงดูดนะแต่งตัวดียิ้มแย้มแจ่มใส มีทักษะในการจ้องจับผู้ชาย ที่ไม่ได้ถูกเติมเต็มมาจากบ้าน เหมือนกับเธอคนนี้ล่ะ เออขอโทษครับ เรามานั่งดื่มแล้วคุยกันหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้ยได้ก็ดีค่ะ
ดีเลยไม่มีข้อแม้คือผมกับเพื่อนอยากจะรู้ว่าคุณจะคิดเงินเพิ่มไหมถ้านอนกับเราผมล้อเล่นนะครับ <laughs> เราทำงานกับตำรวจและเออเราอยากจะรู้ว่าคุณหรือเพื่อนของคุณรู้ไหมว่าใครฆ่าผู้จัดการในโรงแรมเมื่อคืนนี้
ขอโทษนะคะคุณเข้าใจฉันผิดแล้วล่ะฮะ
ดูจากเสื้อผ้ามันบอกว่าเป็นนักธุรกิจหญิงแต่ว่าเส้นบางๆตรงน่องบอกว่ามันคือชั้นในแบบถุงน่องและคุณก็มีอาการแสดงออกทางสายตากับผู้ชายที่มาคนเดียวโดยเฉพาะกับพวกนักลงทุนคุณจะให้ผมแจ้งกับรปภหรือว่าคุณจะตอบคำถามไม่กี่ข้อของเราล่ะครับ ฮะ
คุณอยากรู้อะไร
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละผู้จัดการโรงแรมถูกฆ่าเมื่อคืนนี้และกำลังสืบสวนหาความเป็นไปได้ผู้จัดการคนไหนของคุณที่จะมีความเกี่ยวข้องบ้าง
ทำไมพวกเขาต้องฆ่าเทอรี่ด้วยล่ะ
คุณรู้จักเธอเหรอ
ใช่เราทุกคนนั่นแหละ แต่เชื่อเถอะไม่มีผู้จัดการคนไหนอยากแตะต้องเธอเลยไม่มีทาง
คุณแน่ใจได้ไงอ่ะ
เพราะเธอเป็นคนที่ให้เราได้ทำงานที่นี่ไงล่ะ
มีคนบอกมาว่าเธอไล่คุณออกไปเพราะมีแขกมาร้องเรียน
โอ้เธอแค่ช่วยให้เราทำได้เนียนขึ้นเธอให้เราเข้าทางด้านหลังใช้ลิฟต์ขนส่งเพื่อพบลูกค้า เธออยากให้เรามาที่นี่ <coughs> เอาล่ะ หากคุณสองคนอยากเดทแล้วก็ โทรหาฉันนะ เราจะได้สนุกกันแน่